สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชมสวนดื่มกาแฟกับ MaeAom จ้าวันนี้ ที่ MaeAom ใส่ปุ๋ยไปมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายจ้า
I lie awake sometimes, just thinking about the way
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ MaeAom นะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาใส่ปุ๋ยพืชผักนะคะ ด้านหลังของเราค่ะ แล้วก็ชมบรรยากาศจิบกาแฟนะคะ ไปด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ลูกสาวก็ไปกับคุณพ่อแล้วก็ลูกชายก็นอนหลับอยู่ในห้องนอนนะคะ ก็มีเวลานิดหน่อยค่ะ ก็มาใส่ปุ๋ยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวลูกชายจะตื่นนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะเพื่อนๆโรยลงไปเลยจ้า
But I'm still to blame. Mm, I know better, baby.
เพราะว่าเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ
Know better, baby.
ที่ MaeAom ใส่ปุ๋ยไปเมื่อกี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นต้นผักชีเด้อ
I know
กล้องตามมาไม่ถึงนะคะ
I know better,
โอเค นี่จ้ะต้นผักชีของเราเนาะแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลย ใส่ไปแบบนี้นะคะ
The way I feel, the way it hurts, I dwell.
กุยช่าย MaeAom เด้อนี่เด้อใส่ปุ๋ยก้อนบัดนี้
Should've told you I'm not
ใส่ไปเลยเนี่ย
the kind of love I was expecting.
พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมารดน้ำนะคะ ให้น้องๆเขามีความสดชื่นนะจ๊ะ ลมแรงมากวันนี้ MaeAom ต้องขออภัย ลมแรง
The talking, babe.
รด
Still to blame.
นะคะ
No, I know better, baby. I know better.
นี่ด้วย
I know better, baby.
ลมแรงมากจ้ะวันนี้
I know better.
ไอ้ อ๋อเย่โอ้
I know
ซิโนเขาบอกว่าถังอันนี้เป็นไปบินไปบ้านเขา ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ต้องเก็บให้เรียบร้อย แต่เพื่อนบ้านน่ารักนะจ๊ะ ไม่มีไม่มีปัญหาแต่ว่าก็อย่าทำบ่อย โอเค แล้วก็รดน้ำต้นไม้นะคะแล้ววันนี้ก็สดชื่นนะคะชื่นสดใส แม่อ้อมก็จะพามาเก็บปุ๋ยจ้ะ เก็บให้พ้นมือเด็กเนาะนี่จ้ะเก็บปุ๋ยให้พ้นมือเด็กก็จะมีห้องนี้จ้ะ
I lie awake sometimes, Thinking about
นี่เด้อ เก็บไว้ในนี้ค่ะ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยจ้า มีอุปกรณ์ต่างๆมากมายจ้า หัวเห็ดใบไห่เมดจ้า สามีแห่งชาติ
Space of seconds.
แม่อ้อมทำกาแฟนะคะ แล้วก็จะมากินกับกล้วยหนึ่งลูกค่ะนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ลูกชายก็ตื่นแล้ว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันแป๊บนึง ก็มีความสุขนะคะกับสิ่งที่ทำนะคะ อันไหนที่เราไม่มีความสุขเราก็ไม่ต้องทำเนาะ โอเค นี่จ้ะ มีความสุขมากๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้ลมแรงนะคะ
I know better, baby.
อืม อืม
I know better. I, I know
บ๊ายบายค่ะ แม่อ้อมก็
I know better. I know
ขอดื่มกาแฟไปสักครึ่งแก้วแล้วก็จะไปเอาลูก <laughs> ลูกชายตื่นแล้วค่ะ
I know better, baby.